ไอ้คาถาเร่งรัดก็มี เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปติฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ โยมสวดเลย นะคาถาของพุทธองค์นี่ดีเป็นมงคล ที่สุดอยู่แล้ว นะโยมนะร่วมบุญ ทอดกฐินด้วยกัน เดี๋ยวปลุกเสกแล้วได้ร่วมสร้างพระแก้วเขียวจักรพรรดิด้วยกัน วันที่สิบหกเราก็จะมีพิธีแห่ แห่นะวันที่สิบหกเราก็จะแห่พระแก้ว จักรพรรดิ สีเขียวมาประดิษฐานอีก เดี๋ยวโยมเพนก็ให้ให้ช่างเหลิมทำหน่อยนะทำที่ตั้งเพิ่มอีก นะเพิ่มไว้เลย นะ เพราะว่าคุณโอมกับโยมออสเป็นคนที่ประสานงาน แล้วก็เป็นคนสร้าง ดังนั้นใครร่วมเป็นเจ้าภาพก็บูชาได้นะบูชาได้ร่วมตามกำลังของเราก็ที่ตมาด้วยแล้วก็ที่โยมอโยมโอมด้วย แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านด้วย นะอันนี้ เราก็จะสวด แม้องค์สวดมหาสวดวันนี้สวดคาถาบรรจุแล้วเราก็จะพาญาติโยมสวดคาถานี้แหละ แล้วที่สำคัญเราก็จะเร่งรัดแห่งความสำเร็จโยม เร่งรัดแห่งความสำเร็จนั่นก็คือคาถา สัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนี่ คาถาเร่งรัดให้เกิดความสำเร็จเร็วๆบุญเก่าบุญใหม่เราก็จะเพิ่มเติมเสริมแล้วก็สำเร็จให้ได้ นะโยมนะอ่าเดี๋ยวเราจะได้ช่วยกันเอาไข่เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหอ่ารอด้วยเพราะว่า โยมมันเป็นอย่างนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องพร้อมนำมาเรื่อยๆแต่เมื่อบายสีมานั่นแหละเราคือเริ่มพิธีอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องข้างบนนะแต่มาถามว่าพวกเราเตรียมพร้อมหมดแล้วแหละทุกอย่างพร้อมหมดแล้วแหละโยม ถามว่าไม่ใช่ว่าไม่พร้อมนะทุกอย่างพร้อมหมด แต่ว่าเวลาเวลาเท่านั้นนะเวลาเท่านั้นที่เขากำหนดไว้อันนี้เป็นความที่ ตามใจฉันไม่ได้ ตามใจฉันไม่ได้แค่นั้นเลย นะแต่รอเวลาเท่านั้น นะใกล้แล้วโยมใกล้แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เปิดไฟหน่อยนะหลวงพ่อหลวงปู่ นะอันนี้ก็ขอเชิญเชิญเจริญพรก็แล้วกันนะอย่าลืมโยม ใกล้แล้วใกล้หมดแล้วเหรอ อ่าอาใครจะเอา นะแล้วที่สำคัญแนะนำโยม บุญใครเขาเรียกว่าแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งบารมีแข่งกันไม่ได้ ดังนั้นโยมปิดทอง โยมไหว้ตาไข่ หรือไอ้ไข่ หรือกุมารไข่ โยมปรารถนาในตรงนี้นะผ้ายันนะผ้ายันก็จะประกอบด้วยเหรียญตาไข่ แล้วก็จะมีธูป โยมไปปรารถนาอธิษฐาน ถ้าบุญมาวาสนาเราถึงกัน นะ เราอาจจะโชคดี นะโยมก็ดูก็แล้วกันนะ ก็จะอยู่ในนี้แหละ ถ้าโยมบูชาไปเราเป็นคนจุดเอง ปรารถนาเอง นะ ก็จะมีอยู่ในธูปนี้ เราขอขอพร เหมือนอาตมาบอกว่า ขอได้ไหว้รับ ขอสมดังปรารถนาทุกประการ เนี่ย ด้วยบารมีขององค์สมเด็จพระใหญ่ สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิมีบารมีอยู่แล้ว องค์พระพุทธเจ้าเรา ด้วยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิที่ภูมิทาง ณสถานที่แห่งนี้ศาลปู่ศาลตาศาลยาย แล้วด้วยบารมีแห่ง บารมีแห่งแม่น้ำ ที่พวกเราได้ อาศัยณสถานที่แห่งนี้ นะเป็นแม่น้ำที่อยู่ยาวนานเหลือเกิน นั่นคือบารมีของคนเฝ้าน้ำคนที่อยู่ในน้ำก็คือพญานาคราช ทุกพระองค์ สถานที่แห่งนี้เกิดความปาฏิหาริย์เกิดความศักดิ์สิทธิ์มากมาย เราขอท่านเหล่านี้ นะช่วยชีวิตของเรา ให้เกิดความสำเร็จ ถ้าท่านใดสำเร็จแล้วอย่าลืมมาแก้บนนะ มาแก้บนเราแก้บนตาไข่ไม่พอเราต้องแก้บนทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ นะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เกิดมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว เราก็มาแก้บน นะ เราเตรียมอะไรแก้บนเราก็มาสอบถามพระอาจารย์สอบถามคณะกรรมการได้ นะบางคนบางท่านนี่โชคดีนะนั่งอยู่ตรงนี้อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ อ่าเรียกว่าเป็นหนึ่งต้องเป็นสองเป็นสองไม่พอต้องสามก็ได้ สี่ห้าก็ได้ยังมีสิทธิ์ อ่ายังมี